Pas de soleil, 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 pas de soleil.
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเด็กๆ เด็กๆนอนดูทีวีกันสบายใจเลยนอนตากแอร์ โอ้โห สบายจริงๆ พี่วินโดว์ กูเกิล น้องเอ้ย โอ้ไม่สนใจแม่เรียกเลย โอ้โห ดูทีวีกันสบายใจเลยเนาะ ดูอะไรอ่ะลูก ฮะ น้องดูอะไรกัน หืม น้องดูอะไรกัน น้องมาเล่นกับแม่หน่อยสิ โอ้โห ไม่มีใครสนใจแม่จ๋าเลย ไม่มีใครสนใจแม่จ๋าเลย พี่วินโดว์ กูเกิล โอ้โห เขาไม่สนใจแม่เลยจ้า นี่แหละค่ะ หมาสองตัว นอนดูทีวีกันสบายใจเลยจ้า ไอ้ลูกหมา ทำอะไรกัน ดูทีวีใช่ไหม หมาอ้วน หมาอ้วนทั้งคู่เลย จ๊ะเอ๋ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กระดิ่งหาดุกดิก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 เลย ไอ้ยาเดินมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่ที่ตัวเองกันนะน่ะ ที่ตัวเองอยู่ตรงไหน ฮะ Google ที่น้องอยู่ตรงไหน ฮะ ที่น้องอยู่ตรงไหนลูก ไม่ต้องมาเนียนเลยนะเราอะ ไอหมาอ้วน พี่วินเดอร์จ๋า วินเดอร์สุดสวยของแม่จ๋า โอ้โห ฟันเหยินจังเลย ลูกใครวะเนี่ย คลิปนี้พี่วินโดว์ขอตัวไปก่อนนะคะ พี่วินโดว์ขอตัวไปนอนก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดติดตามช่องพี่วินโดว์ด้วยนะคะ อ้าว พี่วินโดว์ไปก่อนค่ะ